Mojifamily, Mojifamily.
มาเจอตัวอะไรอ่ะมาเจอตัวอะไรอ่ะไหนดูสิ ว้าย หมาเจอหมา มาเจอหมาเหรอ มาเจอหมา ว้ายมาเจอหมาไหนดูอีกทีสิอาชิว ว้ายดูหมา โอ้ยหมาใส่สร้อยทอง
Wow.
หมาใส่สร้อยทองด้วย หมาใส่สร้อยทองด้วย ไปแล้วไปแล้ว เย้ วันนี้มาเที่ยวที่ไหนคะ เที่ยวที่ ลาซานอเวนิว แล้วก็มีนักร้องมาพอดีเลย นี่ ไปไหม ไปไหน ปีนเราปีน นี่ลองมาปีนสิ ลองมาปีนป่าย ได้ไหม ค่อยๆไปลูก ที่นี่ก็จะมีของเล่นให้เด็กๆน้องๆได้เล่นกันเยอะมากเลยค่ะ ไปถ่ายเขาไว้ โอ้มีเพื่อนด้วย มีพี่ด้วย พี่ช่วยปีน เก่ง เดี๋ยว โอ้อันนี้สูงนะเนี่ย ว้าวไหน ดูมุมนี้สิ ว้าว
จบไปแล้ว
ถ่ายลงมาหน้าเหวอเลยอะ นี่ตัวอะไร ตัวอะไร เจอตัวอะไรด้วย อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย มดดูมด มดกินแอปเปิ้ล มดกินเยลลี่ นี่ มดกินเยลลี่ ว้าว โอ้ โมจิดูคัพเค้ก
Yummy!
นี่มดมันขโมยมาจากตัวนี้ ไหน เฮ้ย โอ้ โอ้ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ no ว้าว ตัวอะไรอ่ะ โอ้ เนี่ย มีแมลงด้วย ไป ไอ้ซี่มีที่นี่มีอะไรอีกไป ไปดูกัน
นั้นเปิดเก๋ไปซื้อน้ำพริกกับ
โอเจ นี่แล้วก็มีของกิน มีของกิน อ๋อ แล้วก็ยังมีของเล่นอีก ระวังตกนะ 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 ปีนได้ไหม ปีนได้ไหม นี่โอ้ย มีที่ปีน เหมือนปีนเขาเลย เย้ ปีนได้ไหม เก่งมาก เย้ เย้ มามีจะลองเดินเองสิ ว้าว มาแล้ว นี่โมจิโมจิ หนูจะลองปีนบ้างเหรอลูก นี่ปีน ดูสิ อุ้ยเราเจอแครอทอันใหญ่ด้วยอู้ แครอทอันใหญ่ ไปเราไปต่อกัน เราไปต่อกัน ไป